ตก สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเก็บมาโทกันเด้อ อืม อืม มาโทไปตำก็ โอ้ย นี่น้ำขึ้นบอกเขาปล่อยน้ำมาจากอ่างได้ยาน้ำคือขึ้น อืม งามงามมาถู มือเด็ดดีกว่า นะ ปลอดสารพิษได้ยาบ่ได้บ่ได้ใส่อย่างเลยได้ยาใส่แต่ ปุ๋ยอย่างเดียวบ่ได้ฉีดยา นี่ นี่นอนเจาะนิดหน่อย อ่าทีนี้ก็พ่อต่ำนะมาเลย ไปลายต่ำดีมด เดี๋ยวสิเอามะอื้อไปอัน เอามะอื้อไปพัดแซน เอาลูกไหนดี ไปพัดใส่ไข่ มือไปพัดใส่ไข่ก็ เหนื่อยเลยน้อง เหนื่อยป่ะ เหนื่อยเลยโอ้ยฉันได้แก่อยู่ เอาลายปุลงเลย ไม่มีเพี้ยไม่มีอะไรเลย เพราะว่ามัน มันเปิดมันโล่งไงมันไม่มีต้นไม้บัง อยู่แคมโฮย มันก็เลยไม่มีเพ ไม่มีเพี้ยลง พรุ่งนี้ อันนี้พรุ่งนี้น่าจะเก็บได้อยู่ อืม หนอนเจาะก็มี อืมมืออืดนะ อืม สามเครือนี่ฟักทองนี่ ได้พวกวางสิบกว่าหน่วย ดีดี เอามือไปพัดใส่ไข่กัน เออ
เออ
มันบีอ่อนพอบ่ฮึหน่วยฮึ
เออไม่ย้อนถ้ามันมีแต่เล่านี้ทั้งหมด
บ่
มันแคบหรือไร
พัดใส่ไข่บ่ตัวนี้แล้ว เอ้ย
เออพัด เขาเขาต่ำมาเขาจะต่ำก็ก็
โอ้ยห้าพัดกับพ่อเลยเนี่ย
อืม เขาต่ำนี่ไหลเขาเอาพ่อ
มะเขือเขือกันนั้นตัวปั่นไปกินนะกว่ามะเขือเขือกันเด้กันนั้นมะเขือเขือน้อยกันซื้อบ้านสิบห้าบาทนี่พระท่านได้ซุกกันเลยซื้อมาสิบห้าบาท ไล่โลนึง
ถุงละสิบบาทหลายๆฮะ
ก็โลนึง
ก็กินนี่ใช่ไหมกินน่ะต่ำได้ใช่มันก็เป็นน้ำนาคำแซ่บ
โอ้
อืมอืม
มาอันนั้นหน่อยมา
มาเพชรดิบตัวมีบ่
โอ้ยดื้อในต้นน่ะต้นนั่นก็ดีนะฮะ
ย่อมีไปเด็ดลงไปมั้ง
อืม
เขาบอกมันก็
ว่าเพราะวะ
เขาไม่ต้องใช้ยาฮะ
ไม่ใช่ยาแผนมาเลย ฮะ
อืม
พัดมาอึใส่ไข่
เออเออ
มีผ้าไปเครื่องนึงวะกินไปหมดนี่นะ
เออ
คืออะไร
เขามาค่ะ
ผ้าเครื่องนึง ไปพี่มดยังยาย
เอามือเอามืออืม
อืม พอดีพัดเครื่องยังกันนะ อืม วัน อืมบ้านข้าวโพดนะขึ้นเนี่ยบ้านน้อย
อือ
ข้าวโพดนะ บางทางขึ้นเนี่ย <laughs> จะแล้วจะขึ้นถึงแล้ว ได้แล้วอาหารมื้อเที่ยงฮะ
อย่ารถมาเมารถมาแล้วล่ะ
ฮะ
ยิ้ม
เออ
ตอนนี้มาชิวจะดอก
กูมา ฟักทองยังไม่แก่เท่าไหร่พอดีผัดใส่ไข่นะเนี่ย อืมกว่าสิเละ อืมจะแซ่บแท้ จะโชว์อะไรซะหน่อย แตง แตงขาวเนี่ยยี่สิบบาทซื้อมาเช้ายัง ดูดิยี่สิบบาท เขาเพิ่งเก็บเดินขึ้นมาจากสวน ทำ ดูดิยี่สิบบาท แตงตามสวนมันก็ลูกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็โหยี่สิบบาทนี่ เนี่ย ป้าไปกิน กัน ซื้ออะไรก็ถูกช่วงเนี้ย แต่อยากปลูกเองสนุกดี แค่นี้ก็พอบ้าง กินกับผู้สองคนเนาะ อากาศ อากาศดีแท้ โอเคนะคะ ถ่ายให้ดูชีวิตชนบท วันนี้กินข้าวกับโพะ อ่าผูนะ อืมผู <laughs> โพงงว่าเอ๊ะอย่างวะวะ เอ๊ะอย่างวะเนี่ยอ้าบรรยากาศนะกินข้าว กินข้าวอยู่ตามทุ่งนาเด้อ โอเคนะคะขอบคุณที่ติดตามช่อง Philip Hansen นะคะ อ่าผักริ้วดีนะ กินตามทุ่งไร่ท้องนาอีพิงนี่แม่พิง ท่านได้สิมึงอยู่พอนี่อ่ะ
แซ่บไหมเนี่ย
อืออือพักมือใช่ไหมแตง อืมครับ
อืม
ตามมาโซ่